ขนาดกำลังการผลิตมันก็คือสูงมากด้วยประมาณ 1,400 เมกะวัตต์ เราลองคิดว่าเราจะใช้เครื่องจักรกลเทคโนโลยีอะไรที่จะได้กำลังแรงม้าระดับ 1,900,000 แรงม้า
ประสิทธิภาพของกังหันก๊าซเนี่ยจะเริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆ
ผมเชื่อว่านี่เป็นจุดเปลี่ยนถ่ายเพื่อไปหาเชื้อเพลิงสะอาด
แม้ว่าทั่วโลกจะเริ่มหันมาใช้พลังงานทดแทนในสัดส่วนที่มากขึ้นกว่าเดิม แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าพลังงานฟอสซิล อย่างถ่านหิน น้ำมัน และก๊าซธรรมชาติ ก็ยังถือเป็นแหล่งพลังงานสำคัญที่ใช้สำหรับผลิตไฟฟ้าอยู่ในหลายประเทศ รวมถึงในประเทศไทยที่มีการใช้เชื้อเพลิงจากก๊าซธรรมชาติ มาเป็นแหล่งพลังงานหลักในการผลิตพลังงานไฟฟ้า
เป็นเชื้อเพลิงฟอสซิลที่สะอาดสุดแล้วกัน สะอาดกว่าถ่านหิน สะอาดกว่าน้ำมันเตานะครับ เรื่องที่2ก็คือประมาณ 50 ปีก่อน เราก็ค้นพบหลุมก๊าซธรรมชาติของประเทศเราเอง นะฮะอาจจะที่เคยได้ยินกันแหล่งเอราวัณนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นอีกอันหนึ่งว่าทำไมเราต้องเริ่มใช้ก๊าซธรรมชาติ ซึ่งเป็นทรัพยากรของเราเอง
โดยจะต้องอาศัยโรงไฟฟ้าในการผลิตกระแสไฟฟ้า ซึ่งในประเทศไทยมีโรงไฟฟ้าหลายประเภท อย่างเช่นโรงไฟฟ้าพลังความร้อน โรงไฟฟ้าพลังน้ำ โรงไฟฟ้าเซลล์แสงอาทิตย์ โรงไฟฟ้ากังหันลม รวมถึงโรงไฟฟ้าพลังความร้อนร่วม ที่เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างกังหันไอน้ำและกังหันก๊าซ ซึ่งใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลอย่างก๊าซธรรมชาติในการเผาไหม้ ซึ่งถือเป็นโรงไฟฟ้าที่มีจำนวนมากที่สุด และมีประสิทธิภาพสูงในการผลิตไฟฟ้าโดยข้อมูลจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.ระบุว่าในปี 2564 โรงไฟฟ้าพลังความร้อนร่วมผลิตไฟฟ้าได้ประมาณ 8,000 เมกะวัตต์ รองลงมาคือโรงไฟฟ้าพลังน้ำ 3,900 เมกะวัตต์ และโรงไฟฟ้าพลังความร้อน 3,600 เมกะวัตต์ และวันนี้ Tech Reports จะพามาทำความรู้จักกับเทคโนโลยีหลักที่เป็นตัวกำเนิดไฟฟ้าในโรงไฟฟ้าพลังความร้อนร่วม นั่นก็คือกังหันก๊าซรุ่น 9HA ถือเป็นกังหันก๊าซผลิตไฟฟ้าชนิดที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในปัจจุบัน พัฒนาโดยบริษัท GE หนึ่งในผู้เชี่ยวชาญด้านอุปกรณ์และเครื่องจักรที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้าระดับโลก
แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเรายังไม่ได้ใช้กังหันแก๊สเลย เราเริ่มจากกังหันไอน้ำหลักการก็คืออะไรก็เอาหม้อต้มหรือ boiler นี่นะครับ เอาเชื้อเพลิงแทนที่เป็นน้ำมันเตาหรือว่าน้ำมันดีเซลอะไรก็ตามเนี่ยหรือฟืนหรือแกลบเนี่ยนะฮะเราก็เปลี่ยนอันนั้นเป็นก๊าซธรรมชาติ เป็นต้นกำเนิดความร้อนเพื่อให้ได้ น้ำเดือดน้ำเดือดได้ไอน้ำเอาไอน้ำไปเข้าเครื่องกังหันไอน้ำนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่เราใช้ก๊าซธรรมชาติก่อน หรือถ้าภาษาไทยเราจะเรียกว่าโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อน ทีนี้มันก็มีการพัฒนาเปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อนร่วม ใช้กังหันแก๊สเนี่ยนะครับ บวกกับกังหันไอน้ำนั่นจึงทำไมถึงเรียกว่าตัวพลังงานความร้อนร่วม เพราะว่าทั้งก๊าซและไอน้ำมารวมกันในโรงไฟฟ้าชุดเดียวกัน
จริงๆกังหันก๊าซมีมานานพอสมควรแล้วครับหลายสิบปีมากพอสมควรเริ่มต้นจากประสิทธิภาพที่มีค่อนข้างต่ำคืออาจจะน้อยลงถึง 20-30% มันมีวิวัฒนาการขึ้นมาอย่างชัดเจนว่าประสิทธิภาพของกังหันก๊าซเนี่ยจะเริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆเนื่องจากเทคโนโลยีที่เราใช้จนกระทั่งถึงณจุดนี้เนี่ยเทคโนโลยีที่ดีที่สุดก็คือ 9HA เนี่ยประสิทธิภาพเนี่ยจะอยู่ที่ 64%
แปลว่าอะไรคำว่ามากกว่า 60% ก็คือว่าเราสามารถใช้เชื้อเพลิงได้อย่างคุ้มค่าที่สุด แปลว่าต้นทุนค่าไฟก็จะถูก
โดยสรุปแล้วประสิทธิภาพในการผลิตไฟฟ้าที่กังหันก๊าซ 9HA ทำได้ ก็คือสามารถผลิตไฟฟ้าได้มากขึ้น ใช้จำนวนก๊าซธรรมชาติน้อยลงต่อการผลิตไฟฟ้า 1 หน่วย และลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากขึ้น
ขนาดกำลังการผลิตมันก็คือสูงมากด้วยประมาณ 1,400 เมกะวัตต์แต่ถ้าเกิดคนทั่วๆไปจะไม่คุ้นเคยกับหน่วยเมกะวัตต์เท่าไหร่ ก็คือถ้าเกิดผมจะแปลงง่ายๆคือ 1,400 เมกะวัตต์เนี่ย มันจะเท่ากับประมาณ 1,900,000 แรงม้า เราลองคิดว่าเราจะใช้เครื่องจักรกลเทคโนโลยีอะไร ที่จะได้กำลังแรงม้าระดับ 1,900,000 แรงม้า เราไม่สามารถเอาเครื่องยนต์เบนซินดีเซลใช่ไหมฮะ รถยนต์ทั่วๆไปประมาณ 150-200 แรงม้าต่อคันนะหรือรถบรรทุกก็ 300-400 แรงม้านะครับอันนี้เราพูดถึง 1,900,000 แรงม้าทำงานอย่างต่อเนื่องนะครับ
อีกจุดเด่นของเทคโนโลยีกังหันก๊าซก็คือการใช้พื้นที่ในการผลิตไฟฟ้าน้อยมาก เมื่อเทียบกับการผลิตไฟฟ้าแบบอื่น อย่างเช่นในโรงไฟฟ้าพลังความร้อนร่วม สามารถผลิตไฟฟ้าได้ 1,400 เมกะวัตต์ ในปริมาณเท่ากัน หากใช้การผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ จะต้องใช้พื้นที่ถึง 14,000 ไร่ เนื่องจากการใช้โซลาร์เซลล์ผลิตไฟฟ้า 1 เมกะวัตต์ ต้องใช้พื้นที่ประมาณ 10 ไร่ ซึ่งปัจจุบันกังหันก๊าซ 9HA ได้ถูกนำไปใช้งานแล้วในหลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นที่โรงไฟฟ้าบูแชงประเทศฝรั่งเศส มาเลเซีย เวียดนาม กรีซ หรือโปแลนด์ รวมถึงในประเทศไทย กังหันก๊าซ 9HA ได้ถูกนำมาใช้เป็นครั้งแรกจำนวน 2 เครื่อง ที่โรงไฟฟ้าพลังความร้อนร่วมบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย มีปริมาณการผลิตไฟฟ้าอยู่ที่ประมาณ 1,400 เมกะวัตต์ สามารถส่งกระแสไฟฟ้าให้ได้เกือบ 3 ล้านครัวเรือน ขณะที่การทำงานของกังหันก๊าซ 9HA จะเริ่มต้นจากการหมุนของใบพัดเพื่อดูดและอัดอากาศเข้าไปด้านในและมีอุณหภูมิการจุดระเบิดมากกว่า 1,400 องศาเซลเซียส โดยลักษณะการทำงานของมันจะคล้ายกับใบพัดที่ใช้ในเครื่องบิน โดยหลักการทำงานของกังหันก๊าซต้องมีอากาศและเชื้อเพลิงซึ่งก็คือก๊าซธรรมชาติเพื่อทำให้เกิดการเผาไหม้โดยส่วนสีฟ้าที่เห็นอยู่นี้คืออากาศภายนอกที่ถูกดูดเข้าไปในเครื่องจักรจากนั้นอากาศจะผ่านไปที่ตัวกังหันเข้าสู่ขั้นตอนการบีบอัดให้เกิดแรงดันสูงและอุณหภูมิสูงส่งผ่านไปที่ห้องเผาไหม้จากนั้นกังหันจะปล่อยตัวก๊าซธรรมชาติที่ใช้เป็นเชื้อเพลิงให้เกิดการจุดระเบิดเพื่อที่จะสร้างพลังงานออกมาได้เมื่อการจุดระเบิดแล้วเสร็จก็จะได้เป็นพลังงานกลขับเคลื่อนผ่านแกนหมุนที่อยู่ตรงกลางของกังหันเพื่อส่งไปที่เครื่องกำเนิดไฟฟ้าหรือเจเนเรเตอร์เปลี่ยนพลังงานกลให้เป็นพลังงานไฟฟ้าส่วนการทำงานภายในโรงไฟฟ้าพลังความร้อนร่วมก็คือการนำไอเสียที่มีความร้อนสูงจากการเผาไหม้ของกังหันก๊าซที่มีอุณหภูมิสูงได้ถึง 500-600 องศาเซลเซียสมาผ่านเครื่องกำเนิดไอน้ำหรือเรียกอีกอย่างว่าหม้อต้มน้ำซึ่งจะทำให้น้ำเดือดจนกลายเป็นไอ ไอน้ำจะถูกส่งเข้าไปที่เครื่องกังหันไอน้ำในด้านซ้ายของภาพซึ่งจะเชื่อมต่อกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหรือเจเนเรเตอร์เอาไว้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนในอนาคตการผลิตไฟฟ้าด้วยกังหันก๊าซก็อาจจะพัฒนาไปใช้เชื้อเพลิงที่ไม่ปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์อย่างเช่นไฮโดรเจนซึ่งตัวกังหันก๊าซสามารถรองรับการใช้เชื้อเพลิงเหล่านี้ได้
ยังไงก็ตามเนี่ยพลังงานฟอสซิลเนี่ยก็ยังจะผลิตตัวคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ดีใช่ไหมครับเราได้มองเห็นถึงการที่เรามีเชื้อเพลิงที่ไม่ได้ผลิตตัวคาร์บอนไดออกไซด์อย่างเช่นไฮโดรเจนหรือแอมโมเนียซึ่งในอนาคตเนี่ย เรามองว่าการที่จะมีกังหันก๊าซเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่ใช้เชื้อเพลิงที่ไม่ได้ผลิต ตัวคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยได้ถึง 100% ครับ
ตอบโจทย์ในเรื่องของโรงไฟฟ้าสะอาด ซึ่งตัวเทคโนโลยีเนี่ยสามารถทำได้ คือปัจจุบันนะผมเชื่อว่านี่เป็นจุดเปลี่ยนถ่าย เพื่อไปหาเชื้อเพลิงสะอาด ซึ่งเรามีความพร้อมอยู่แหละ นะครับในแง่ของโรงไฟฟ้ากังหันก๊าซทั่วประเทศนะครับ
ถือเป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในประเทศไทยที่ต้องบริหารจัดการให้เกิดความสมดุลกันระหว่างการผลิตไฟฟ้าให้มีพอเพียงกับความต้องการใช้ที่เพิ่มสูงขึ้นตามการเติบโตของเศรษฐกิจแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องใช้เทคโนโลยีมาเป็นเครื่องมือสำคัญเพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ให้ได้มากที่สุดซึ่งกังหันก๊าซ 9HA นี้ก็ถือว่าสามารถตอบโจทย์ได้ค่ะ
ขอบคุณที่รับชม TNN Tech Reports นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 จะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดรวมถึงคลิปวิดีโอที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ